เอาเอา
อุ้ยตายแล้ว
เฮ้ยเห็นเห็นเลยนี่ นี่เห็นเห็นเลย
โดน
เห็นเห็นเลยมันตบทรัพย์ตบทรัพย์ ตบทรัพย์ อีกคันนั้นขึ้นปาด เปิดกระจกดิ
ไม่ใช่คันนี้
ขานู้น ชนตบทรัพย์ชนตบทรัพย์ผมมีกล้องผมมีกล้องไปอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อย ลุง ลุง ลุงไปอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อย ตบทรัพย์ตบทรัพย์
ทำไมอะ
ถ่ายไว้บ้างไอ้ในโทรศัพท์
ยัง
โทรศัพท์ไม่ถ่ายวะไม่ถ่าย เดี๋ยวขอดูทะเบียนก่อน
โอ้ยลุงผมเห็นจ่าๆเลย
นั่นเลย
มีดีมีกล้องไง
เอาแล้วครับผม นี่แม่งไม่ชัด เอาเก็บสร้อยแล้ว นี่เก็บสร้อยแล้ว เป็นไร เป็นไร
ขโมยมอเตอร์ไซค์หน้าสอนอ
เอาเลย
ให้ผู้เสียหายเห็นสายกล้อง เนี่ย
อันเนี้ยเหรอ
เออเสื้อขาว
โอ้
อ่า
นะคิดดูเดแม่งสุดยอดอะ
ตอน สี่ทุ่มยี่สิบสาม
สังคมไทยแม่งอยู่ยากจริงๆนะ
เหรอ
ให้สื่อให้อะไร
อ๋อ
สื่อโมเองเนี่ยผู้เสียหาย
เหรอ
ผมมาทำงานเนี่ยมาทำกับลูกค้าเนี่ยนะ
ถ่ายถ่ายไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเข้า
แล้วไอ้ตัวนี้มันมารถอะไรของมันมีรถอะไร
มันเดินมาจากทางนู้นนะครับ
เหรอ
มันเดินอ้อมมา
เนี่ย
เหรอ
อ้อม
ครับ
อ้อมอ้อม
แล้วคันนี้ล็อกไม่ล็อกเหรอ
ผมไม่ได้ล็อกคอหูนะจอดตรงนี้ใครจะไป
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าผมเคยไม่เค้ยมาที่นี่เลย
โอ เฮ้ยแล้วมันได้ยังไงเดินมาเอาเฉยเนี่ย เข็นไปเลย โอ้ย
ก็ก็คือ
เลย
อะไรเรียบร้อย
รถใหม่
โอ้ย
รถใหม่มันก็ไฟไฟไหม้เลย อืมความมันอ่ะหรือไงอ่ะ
มาเจอครับชุลมุนเลยครับ
น้ำไหมเดี๋ยวมีน้ำไหมเร็วขอน้ำ
น้ำน้ำมีปะ
น้ำ
น้ำมันน้ำไม่มีเลยครับ
มากน้อยยังดีน้ำขวดมากน้อย มันมันมันทุเราเลยบังน้ำมันอยู่ไหนมาเนี่ย ลุกเลย ต้นไม้เลย
น้ำครับน้ำหาน้ำด่วนครับตอนนี้
มีหน่อยนึงมีหน่อยนึงถังถังนี่มีหน่อยเดียว
อันนี้น้ำครับ
ไอ้ด่าน้ำน้ำอันนั้นน่ะเอาเลยยกนี่ นิดเดียวเอง
น้ำพี่น้ำน้ำ น้ำนี่นี่ควรพี่นี่ควร พี่พี่นี่นี่อีกนี่อีกนี่ สดสดร้อนร้อนครับ คนติดอยู่ในรถ กำลังคนกำลังจะออกมาแล้วครับ
ขอบคุณอาสาทุกท่านทุกท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณมากครับ ไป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  รถหน้าแหวกทางได้ก็แหวกทางก่อนนะครับหลบทางได้ก็หลบไว้ก่อนนะครับบนรถมีป่วยฉุกเฉินนะครับมีรถมีป่วยฉุกเฉินครับหลบทางให้ก่อนครับขอบคุณมากครับ รถแท็กซี่รบกวนเบี่ยงซ้ายได้เบี่ยงซ้ายไปก่อนนะครับหลบซ้ายได้ก็หลบเข้าซ้ายก่อนนะครับบนรถมีป่วยฉุกเฉินนะครับขอบคุณมากครับ ไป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  รถหน้าเบี่ยงเข้าซ้ายได้ทุกคนเบี่ยงเข้าซ้ายไปก่อนครับรถหน้าเบี่ยงเข้าซ้ายได้ทุกคนเบี่ยงเข้าซ้ายไปก่อนครับบนรถนี้ป่วยฉุกเฉินนะครับแท็กซี่ออกมาทำไมเนี่ย เบี่ยงเข้าซ้ายก่อนครับรถหน้าเบี่ยงเข้าซ้ายก่อนครับบนรถนี้ป่วยฉุกเฉินครับขอบคุณมากครับ เบี่ยงเข้าซ้ายครับฟอร์จูเนอร์เบี่ยงเข้าซ้ายไปก่อน ฟอร์จูเนอร์เบี่ยงเข้าซ้ายก่อน โอ้โห เฮ้ย
ศูนย์คันที่หกเปลี่ยน ยูเทิร์นกลับรถยูเทิร์นกลับรถตอนนี้
เสร็จแล้ว รถพ่วงเร่งความเร็วได้แล้วคนเร่งความเร็วก่อนรถพ่วงครับหลบไปก่อนนะครับ รับสัญญาณไฟเขียวเร่งความเร็วตามมารถพ่วง ขวาไปขวาไปแล้วตัดเอา รถพ่วงชะลอตัวก่อนครับรถพ่วงชะลอตัวก่อน รถหน้ารับสัญญาณไฟเขียวเร่งความเร็วตามมาเลยครับเร่งความ
อ่าโบกมาได้ตังครับ ถนนหลวงแท้ๆครับ หลังโรงพยาบาลรามานะครับ เออเก็บสวยให้ใครก็น่าจะรู้ดีนะครับ อืม หรือว่าพื้นที่ไม่รู้ไม่เห็น แต่แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปหลายรอบแล้วนะฮะ ไปดูบันทึก หรือในบันทึกอาจจะไม่มีก็ได้ อ่า อันนี้น่าจะเป็นเนี่ยครับ ถนนหลวงนะฮะ ห้ามจอดซ้อนคันหลังโรงพยาบาลรามา เลียบทางรถไฟนะครับ อ่า จะมี คนเก็บเงินครับ ให้ใครเอ่ยทายที่ให้ใครเอ่ย อ่าเห็นครับแน่ยื่นเงินมาแล้วครับหลักฐานคาตา คือถนนของมันนะฮะต้องเข้าใจ อ่าขอบคุณครับ
นี่ ไม่ก็ร้องไห้เดี๋ยว โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ เพชรอะไรหล่นหลัง
เฮ้ย ไปหลอกคนจนน่ะหลอกคนลำบากอ่ะ รู้ป่ะเขาโอนให้เราพันเงินเขาลำบากแค่ไหนเพราะเขาอยากได้ตังค์เขาลำบากเขาถึงโอนเงินให้เรา ไม่เห็นใจคนอื่นเลยใช่ป่ะเนี่ยเนี่ยตำรวจเยอะๆหลอกเขาไปเลยหลอกได้มันจะให้รางวัลด้วย หลอกคนจนหลอกคน มีความรู้น้อยอ่ะ
สุภชัยเรียนอะไรมา
ปวชครับ
ปวช
ด้านไหนปวชที่ไหนเนี่ย
ไม่ครับการขาย
การขาย
ปวชที่ไหน
ปวชที่พาณิชย์
เออเนี่ยเสียชื่อไหมเนี่ย เสียชื่อพ่อแม่ไหมเนี่ย
เงินที่ได้มาเอาไปใช้ไปใช้อะไรคะ
ก็ซื้อนม
ซื้ออะไรนะ
ซื้อนมให้ลูก
ซื้อนมให้ลูกเนี่ย ขนาดเลยนะเขาบอกอ้างลูกไว้ก่อนซื้อนมให้ลูก
ตอนนั้นพ่อผมก็ป่วย
พ่อป่วย
ของเงินผมง่ายกว่าหรือว่าสองพันสามพันอ่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่ ลูกอายุเท่าไหร่
ปีสิ
ฮะ
เพิ่งจะปี
ขวบป่า
ครับ
เอาเดี๋ยวไม่เขียวแล้วฮะ เดี๋ยวไปมาไปเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
สุภชัยติดยาเสพติดปะ
จดเยอะได้เลย
นิสัยไม่ดีไง ยิ่งกว่ายาเสพติดอีก หายไหมเนี่ย
ครับ
แล้วทำให้พ่อแม่เสียชื่อไหมเนี่ย ลูกขายเนี่ย
อะไร
โอเค ไม่ต้องขอโทษเราไม่มีการยกโทษดำเนินคดีทุกประการ ไม่ไหวขอร้องแล้วเตือนแล้วทุกอย่างไง นี่ ดำเนินคดีช่วยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ